กลายเป็นภาพที่เห็นจนชินตาไปซะแล้วนะครับสำหรับท่ากางแขนดีใจของจู๊ด เบลลิงแฮมหลังทำประตูได้นับตั้งแต่ที่ย้ายไปร่วมทัพเรอัลมาดริดโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเกมนัดล่าสุดที่ราชาชุดขาวเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทีมน้องใหม่แห่งเวทีแชมเปี้ยนส์ลีกอย่างยูนิโอนเบอร์ลินเกมวันนั้นตื้อๆตันๆอยู่นานนะครับจนมาดริดมาได้จู๊ด เบลลิงแฮมยิงเข้าไปในช่วงทดเวลาบาดเจ็บ เก้าสิบ บวก สี่ ส่งทีมเยือนจากเยอรมันกลับบ้านไปพร้อมศูนย์คะแนนอย่างเจ็บแสบเรียกได้ว่าเป็นอีกครั้งเลยนะครับที่จู๊ด เบลลิงแฮมซัดประตูชัยให้กับมาดริดเพราะนับตั้งแต่เปิดฤดูกาลมาแข่งหนุ่มชาวอังกฤษซัดประตูให้กับราชาชุดขาวไปแล้วถึง หก ประตูจาก หก เกมในทุกรายการ และที่สำคัญนะครับสามประตูจากในนั้นมันคือประตูชัยที่พาเรอัลมาดริดเก็บ สาม แต้มได้สำเร็จแถมมาในช่วง สิบ นาทีสุดท้ายทั้ง สาม ประตูอีกด้วยจนถึงตอนนี้มีเพียงแค่เกมเปิดบ้านเอาชนะเรอัลโซเซดัดสองต่อหนึ่งในลาลีกาเท่านั้นที่จูดไม่มีชื่อบนสกอร์บอร์ดด้วยฟอร์มการเล่นที่ร้อนแรงระดับภัยพิบัติเช่นนี้คงไม่น่าแปลกใจเลยสักนิดที่จู๊ด เบลลิงแฮมจะเข้าไปครองใจบรรดามาดริดดิสต้าน้อยใหญ่ไปแล้วใครจะไปเชื่อว่าในวัย ยี่สิบ ปีจู๊ด เบลลิงแฮมจะสามารถแบกทั้งค่าตัวอันมหาศาลและความคาดหวังของแฟนบอลที่มากไม่แพ้กันเอาไว้ได้อย่างอยู่หมัดช่วงต้นสัปดาห์ก่อนเริ่มเกมกับยูนิโอนเบอร์ลินเฟอร์ดินานด์ก็เพิ่งให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับเบลลิงแฮมว่าเขามีความสามารถมากเพียงพอที่จะก้าวขึ้นไปคว้าบัลลงดอร์ได้ในอนาคตโดยเสริมอีกว่าจูดนั้นได้พัฒนาฝีเท้าจนแซงหน้ามิดฟิลด์ตำนานทีมชาติอังกฤษทุกคนไปแล้วถ้าหากเทียบกันในวัย ยี่สิบ ปีด้วยกันเขาเหนือกว่าทั้งพอล สโคลส์ แฟร้งค์ แลมพาร์ดและสตีเว่น เจอร์ราร์ดในวัย ยี่สิบ ปีไปแล้วไม่มีนักเตะคนไหนที่ทำได้อย่างเขาด้วยวัยเพียงเท่านี้เฟอร์ดินานด์กล่าวดังนั้นผมจึงไม่แปลกใจเลยหากในอนาคตเขาจะก้าวขึ้นไปคว้าบัลลงดอร์มาครองได้ผมจะแปลกใจมากกว่าถ้าตลอดเส้นทางอาชีพของเด็กหนุ่มรายนี้เขาไม่ได้บัลลงดอร์สัก หนึ่งถึงสอง ครั้งถ้าวัดกันตามความสามารถแน่นอนว่ามีผู้เล่นอีกหลายคนที่มีความสามารถไม่แพ้จูดแต่ผมไม่คิดว่าพวกเขาเหล่านั้นจะมีส่วนสำคัญที่สุดเหมือนอย่างที่จูดมีซึ่งนั่นก็คือการที่จูดรู้เสมอว่าณเวลานั้นตัวเขาควรทำอะไรการย้ายไปเรอัลมาดริดและกลายเป็นผู้เล่นที่ดีที่สุดของทีมใน สี่ถึงห้า เกมแรกมันยอดเยี่ยมมากผมไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้มาก่อนในชีวิตนั่นคือทั้งหมดก่อนที่อดีตปราการหลังผีแดงกล่าวเอาไว้นะครับซึ่งมันก็เป็นเช่นนั้นจริงๆและจูด เบลลิงแฮมได้พิสูจน์ได้เห็นแล้วว่าตัวเขาอยู่ถูกที่ถูกเวลาขนาดไหนด้วยประตูชัยที่แม้บอลจะฉลับมาจากลูกยิงของบอลเบเด้แต่ก็ต้องชื่นชมจูดด้วยว่าตำแหน่งที่เขาพุ่งเข้าไปด้วยสัญชาตญาณนั้นมันคือจุดเดียวที่จะทำให้ทีมนั้นได้ประตูเขาทำมันได้ครั้งแล้วครั้งเล่าจนก้าวขึ้นมาเป็นดาวซัลโวของทีมได้สำเร็จในเวลานี้ด้วยจำนวนที่ หก ประตูในขณะที่นักเตะมาดริดทุกคนที่เหลือนั้นยิงรวมกันเพียงแค่ ห้า ประตูเท่านั้นและคุณอาจจะลืมไปว่าเกมกับยูนิโอนเบอร์ลินนั้นคือนัดเปิดตัวของจู๊ด เบลลิงแฮมในยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกกับเรอัลมาดริดซึ่งถ้าหากนับเฉพาะในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับก็คือนักเตะคนที่ สี่ ที่ยิงได้ในเกมเดบิวต์กับมาดริดในถ้วยนี้ต่อจากคริสเตียโน่ โรนัลโดที่ยิง สอง ประตูในเกมกับ เอฟ ซี ซูริกเมื่อปี สองพันเก้า อิสโก้เกมเจอกับกาลาตาซารายในปี สองพันสิบสาม และมาโก อาเซนซิโอเกมเจอกับลีเกียวอร์ซอในปี สองพันสิบหก แถมประตูนี้ยังทำให้จู๊ด เบลลิงแฮมกลายเป็นนักเตะอายุน้อยที่สุดที่ยิงประตูชัยให้มาดริดในถ้วย ยู ซี แอล ได้หลัง เก้าสิบ นาทีอีกโดยอายุเพียงแค่ ยี่สิบ ปีกับ แปดสิบสาม วันโดยจูดยังกล่าวแบบติดตลกไปว่าตัวเขานั้นชอบทำประตูในช่วงท้ายเกมมากกว่าการยิงได้ตั้งแต่ สิบห้า นาทีแรกต่อให้มันจะทำให้หัวใจของเขากับบรรดาแฟนบอลตึงเครียดนิดหน่อยก็ตามและทิ้งท้ายไว้ด้วยว่าชัยชนะคือประวัติศาสตร์ของสโมสรแห่งนี้ผมเพิ่งย้ายมาอยู่กับทีมก็จริงแต่ผมเห็นสิ่งนั้นผ่านทีวีมาตั้งแต่ยังเด็กผมจำไม่ได้ด้วยซ้ำว่าตอนนั้นผมอายุเท่าไหร่แต่สิ่งที่ผมจำได้ดีเลยก็คือมาดริดกลับมาพลิกสถานการณ์ตัวเองได้เสมอตอนนั้นมันทำให้ผมคิดอยู่ในหัวว่าไม่มีทางเป็นไปไม่ได้หรอกแต่พอผมได้ไปอยู่ท่ามกลางนักเตะเหล่านี้ที่เคยร่วมเป็นส่วนหนึ่งของความสำเร็จมันเหมือนว่าผมนั้นได้รับสืบทอดสปิริตเหล่านั้นมา จากนักเตะที่ตอนแรกถูกตั้งคำถามไว้มากมายวันนี้จู๊ด เบลลิ่งแฮมได้ตอบคำถามทุกอย่างแล้วผ่านผลงานในสนามและแน่นอนว่าในตอนนี้ค่าตัวหนึ่งร้อยล้านของจู๊ดนั้นมันทั้งเหมาะสมและคุ้มค่าทุกบาททุกสตางค์เลยทีเดียวและหากชอบคลิปของ FootballMax อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานผลิตคลิปให้ทุกท่านได้ดูกันด้วยนะครับหากท่านใดมีข้อสงสัยหรืออยากติชมและเสนอแนะสามารถเข้ามาคุยกับเราได้ที่คอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับเพราะทุกวันคือฟุตบอล ฟุตบอลแม็กซ์